เคครับ ให้ทุกคนไปสร้างไฟล์ edit ขึ้นมานะครับ คือแก้ไขนะ เดี๋ยวเราจะทำแก้ไขกันละ edit dit 1ก่อนก็ได้ครับ dot php ใส่เลข1ให้มันด้วย เพราะว่า step การ edit เนี่ยมันจะมี2 step 1ไปดึงข้อมูลออกมา จากนั้นเราไปสั่งอัปเดตนะครับ สร้างหรือยังครับ ถ้าสร้างแล้วนะครับ ให้กลับไปที่ไฟล์ select ให้กลับไปที่โทษทีกลับไปที่ select นะครับ จากนั้นมาที่ edit ครับ แล้วให้ลิงก์ไปที่หน้า edit 1ให้หน่อยทำยังไง ส่ง ID ไปด้วยนะ จะยากอะไรก็ก๊อปตรงนี้สิใช่ไหมครับ นี่ก๊อปทั้งก้อนเลยเนี่ยปุ๊บแล้วเปลี่ยนจาก delete เป็น edit แทนซะ เดี๋ยวเปลี่ยนไฟล์ด้วยนะ ต้องเปลี่ยนเป็น edit 1ด้วยครับ จบเลยอย่างนี้ครับ ทดสอบรันดูซะหน่อยนะครับ refresh delete เฮ้ย edit ปุ๊บ เห็นไหมฮะ มาหน้า edit พร้อมกับส่ง ID มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่ง ID มาแล้วนะ ลองกดของคนที่3เฮ้ย ที่2กดปุ๊บ ส่ง ID มาเรียบร้อยแล้ว ได้ไหม ในหน้า edit เรายังไม่มีอะไรเลย เพียงแค่ไฟล์เปล่าๆ การ edit เนี่ยให้เราไปที่ไฟล์ index ครับ ไปที่ไฟล์ index นะ จากนั้นให้เรา copy มาทั้งหมดเลย เอามาทั้งหมดเลย วางเลยครับ ทีนี้ลองใหม่ ลองใหม่นะ กด refresh ครับ กด edit ปุ๊บ หน้าฟอร์มมาแล้วถูกไหม การแก้ไขเนี่ย ผมพิมพ์ hello 2 ออกมาเนี่ย ถ้ากด edit ตรงนี้ ตรงนี้ก็ควรกลายเป็นอะไร 2 ด้วย เพราะเราจะแก้ไขข้อความเดิมถูกไหม ฉะนั้นอันเนี้ยมันควรเป็นข้อความเดิมของเรามาด้วยนะครับ วิธีการทำยังไงล่ะทีนี้ ถ้าเกิดว่าครูต้องการเอาข้อมูลตัวนี้ออกมาเนี่ยทำไง เอาข้อมูลเฉพาะคนนี้เนี่ย เพราะเราจะแก้ไขเฉพาะคนนี้ เราก็จะใช้คำสั่ง select นี่แหละนะครับ คือเราต้องเอาข้อมูลเขาออกมาก่อน ไม่งั้นเราจะแก้ไขได้ยังไงล่ะ ก็ select star เลย from จากตารางอะไร post data where id เท่ากับ 2 เราก็จะได้เฉพาะคนที่ 2 ออกมาแล้ว อ่ะ ทีนี้เราก็กลับไปที่select นะครับ เอา select นะก๊อปเซตนี้มาเลยครับ เซตนี้นะ เอามาไว้ที่หน้า edit ครับ แปะไว้ข้างบนเลย แบบนี้ แล้วก็เปลี่ยนเป็น select star from delta post ทีนี้ต้องใช้ where ละ where id เท่ากับคนที่เราส่งมา มันถึงจะได้เฉพาะคนนั้นๆนะครับ ตามด้วยตัวแปร id แบบนี้นะ หลังจากที่เราไป select เฉพาะคนคนนี้มาแล้วเนี่ย เราจะต้องเอาข้อมูลของเขาเนี่ย มาแปะไว้ตรง text area ด้วย แล้วก็ในชื่อของเขาด้วยนะครับ วิธีการนะครับ เราก็ใช้สูตรเดิมเลยนะ จริงๆมันคือ select มันคืออันเดียวกันนั่นแหละ เราแค่เปลี่ยนจาก select ข้อมูลทั้งหมดเนี่ย มาเป็นแค่ where ด้วยคนคนเดียวนะครับ ตอนนี้ถ้าเราดูจากโค้ดเนี่ย มันแค่ไป select คนคนนี้ออกมา แล้วก็ไป query ออกมาแล้ว และเก็บไปที่ตัวแปร result ใช่ไหม เราก็ต้องเอาตัวแปร result เนี่ยครับ มาวนเหมือนเดิม ผมก็ก๊อปโค้ดเซตนี้นะ ที่อยู่ใน while ครับ เพราะมันใช้เหมือนกัน แต่เราไม่ใช้ while ละ เพราะอะไร เพราะมันแค่คนคนเดียว มันไม่ต้องใช้ while ออกมา ไม่ต้องวน loop นะครับ ก็มาวางนี้เลย ปิด semicolon ด้วยนะครับ ถ้าคนคนเดียวเราไม่ต้องใช้ while นะ เพราะว่ายังไงก็ได้แถวเดียว มันไม่ loop แน่นอนนะครับทำไมถึงรู้ว่าเป็นคนคนเดียว เพราะเรา where ด้วย ID ของคนคนนี้นะครับ จากนั้นก็เหมือนเดิม ค่าทุกอย่างอยู่ใน row หมดแล้วครับ อยู่ใน row หมดแล้วนะ เราก็เอา row เนี่ย มาแปะไว้นะครับ เช่นตัวเนี้ย value นะครับ เท่ากับ แล้วก็เปิดแท็ก php ตรงนี้ได้เลย แล้วก็เอาค่ามันมาใส่นะครับ ก็ echo row ตัวแปร row นะครับ ตามด้วยชื่อ field ถ้าเป็น user ก็คือ field ของ user นั่นเอง ส่วน tag area เนี่ย เดี๋ยวนะ ผมไม่แน่ใจว่าได้เหมือนกันไหม มันใช้เหมือนกันไหม ขอลองก่อน หรือมันเอาตัวแปรมาแปะได้เลย อันนี้ก็จะเป็น msg ใช่ไหม save นะครับ กด edit ดูนะครับ โอเค มันบอกว่าตัวแปร id เราไม่มีนะ เพราะว่าอะไร เพราะเรายังไม่ได้รับตัวแปร id เลย ตอนนี้เราบอกเราแปะดื้อๆไปเลย แต่เรายังไม่ได้รับมันนะครับ ก็รับ id มาด้วยครับ underscore get นะครับ ID นะครับหน้า edit 1นะ รับ ID ด้วยเพราะอะไร เพราะตอนที่เรากด delete ตรงเนี้ยเราส่ง ID มา ฉะนั้นเราต้องรับ ID ด้วย รับเสร็จก็มาแปะตรงนี้เลยครับ ขอลองอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้ออกมาแล้ว ได้ค่า แต่ใน message ผมเนี่ยยังเพี้ยนอยู่นะครับก็ได้ A มาแล้ว จริงต้องเป็น A3 นะ เดี๋ยวดูก่อนทำไมได้แค่ A ตัวนี้เป็นให้เลข3มาจากไหน อ๋อ ผมอาจจะพิมพ์โค้ดผิดนะ มันน่าจะมีตัวแถมมาในนี้ อ๋อ จริงด้วย ลืมลบออกนะครับ ก็กด save แล้วก็กลับมาดูใหม่ ตรงนี้ควรได้แค่ A นะ เห็นไหมฮะ ก็จะมาแปะแล้ว แต่ตรงนี้ผิด เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันต้องแปะยังไง text area อาจจะต้องใส่ค่าไปเลยนะ อาจจะไม่ต้อง ใช้ value นะครับ ดูก่อน อันนี้อาจจะเอาแปะไว้ใน message ได้เลย ได้ใน text area ได้เลย ลองดูนะ จริงด้วยนะครับ ก็ถ้าเป็นเคสของ text area เนี่ยเราก็วางในได้เลย เอาไว้ในช่องมัน แต่ถ้าเป็น input เราต้องเอาใส่ไว้ใน value นะครับ โอเค เดี๋ยวผมรอตรงนี้นะ มองดูที่หน้าจอนะครับ เมื่อกด edit จะได้ค่าแบบนี้ทุกคนได้แล้วใช่ไหม หลังจากที่เราแก้ไขอะไรบางอย่างเข้าไปเนี่ย แก้ไขเสร็จนะครับ ผมก็จะกดปุ๊บ มันควร อัปเดตตรงนี้ให้นะครับ ฉะนั้นอันดับแรกถ้าเราต้องการกดอัปเดต แล้วไปที่ไฟล์อัปเดต เราจะต้องแก้ตรงไหนในโค้ดนี้ เมื่อกดปุ่ม submit เนี่ย แล้วผมต้องการให้มันไปที่หน้าอัปเดต หน้า edit ต้องไปแก้ตรงไหนครับ สมมติผมมีไฟล์ชื่อว่า edit 2 นะ ทุกคนสร้างไฟล์ edit 2 ขึ้นมาครับ 2.php นะครับ เราจะส่งจาก 1 มาที่ 2 นะครับ ส่งจาก 1 มา 2 นะ ฉะนั้นถ้าครูต้องการกด submit ที่ edit 1 มาที่ไฟล์ 2 จะต้องแก้โค้ดที่ตรงไหนครับ บอกไปแล้ว ย้ำไปแล้วด้วยว่าถ้าจะกดแล้วให้มันไปที่ไฟล์ไหนต้องแก้ตรงไหน หาฟอร์มแล้วยังไงต่อ ก็เปลี่ยน action ไงครับ ก็เป็น edit 2 แทน นี่ method เปลี่ยนเป็นโพสถูกแล้วอ่ะเป็นโพสเหมือนเดิมถูกแล้วครับ ส่วนตรงนี้เหมือนเดิมไม่ต้องแก้อะไรนะครับ step เหมือนกันกับการ save แหละครับ เราส่ง name ชื่อนี้ไป เราส่ง name ชื่อนี้ไป มันก็เวลาเรารับเราก็ต้องรับค่าเหมือนเดิมเลย เหมือนกับการ save อะครับ ฉะนั้นแล้วเราสามารถที่จะ copy ตอน save มาได้เลยนะครับ เนี่ยเอาทั้งเซตเนี่ยมาได้เลย เอาถึงแค่ตรงนี้นะ เพราะพวกนี้มันเป็นคำสั่ง insert ไง มันไม่ใช่การยิงเข้าไปใหม่ มันคือการแก้ไขนะครับ ก็ก๊อปตรงนี้มา แล้วมาที่ edit 2 ครับ ผมขอปิดตรงนี้นะ edit 2 นะครับ เปิดแท็ก php ขึ้นมา ปิดแท็กด้วย เปิดและปิดเสมอนะครับจำไว้เลย แล้วก็มาวางครับ นี่นะ โค้ดผมอาจจะไม่ค่อยเป็นระเบียบเท่าไหร่นะวันนี้ ข้อสังเกตนะครับ เวลาเราส่งจาก edit 1 มาเนี่ย เราส่งไปแบบโพสใช่ไหม ฉะนั้นเวลารับก็ต้องรับเป็นโพสเหมือนกัน ส่งอะไรมาล่ะ ก็ส่ง name ที่มีชื่อว่า msg ส่ง name user มา เวลารับก็ต้องรับ msg กับ user เห็นนะ รับเสร็จเราจะส่งไปอัปเดตแล้ว อัปเดตคือการแก้ไขไม่ใช่การเพิ่มแถวใหม่เข้าไปนะ insert คือการเพิ่มแถวใหม่ อัปเดตคือการแก้ไข ฉะนั้นคำสั่งที่ใช้ในการแก้ไขข้อมูลเนี่ย อัปเดตเราจะใช้คำสั่งอะไรครับ update อัปเดตอะไร ตามด้วยชื่อตารางใช่ไหม data post ของเราเป็นชื่อตารางเรานะ แล้วก็ตามด้วย set set คือการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง เราจะ set field ไหนล่ะครับทีนี้ ผมก็จะ set field msg เท่ากับค่าใหม่ที่มันจะเกิดขึ้นที่เราส่งมา คอมมาเพราะจะแก้ไข field อื่นด้วย เช่น user เท่ากับค่าใหม่ที่เราจะส่งมา จบยัง จบคำสั่งยังครับ หมดแล้วเหรออัปเดตมีแค่นี้เหรอ มันต้อง where ด้วย เพราะถ้าเราไม่บอกว่าเราจะอัปเดตให้ใคร มันอัปเดตให้หมดเลยนะ เรียบร้อยเลยนะครับ ข้อมูลเรา เราต้อง where ด้วยนะครับ where id เท่ากับคนที่เราจะอัปเดตให้นะครับ โอเคนะ กลับไปที่โค้ดครับ เราจะ copy จาก W3 ไหมหรือว่าจะพิมพ์เอง ลองพิมพ์เองบ้างดีกว่านะ เราก็มาเยอะแล้วชีวิตนี้นะครับ ก็ตั้งตัวแปรขึ้นมาเลยครับ SQL เท่ากับคำสั่งอัปเดตครับ update date เนาะอัปเดตตารางเราชื่อว่า data post Set ตัว msg นะครับ เท่ากับ comma แล้วก็ user เท่ากับ where id เท่ากับ ตัวแปร id นะครับ แบบนี้ ปิด semicolon ด้วยนะ เดี๋ยวครูพิมพ์ตกบรรทัดลงมาให้เราจะได้มองเห็น ทีนี้ msg เนี่ย ตรงนี้ควรใส่เป็นอะไร เราจะเซต msg ตรงนี้ใส่เป็นอะไรครับ ต้องใส่เป็นอะไร ต้องใส่เป็นตัวแปรดิ ก็ในเมื่อเราส่งค่ามาจากฟอร์มแล้วเนี่ยส่งมาตรงนี้แล้วก็มาเก็บไว้ตรงนี้ เราก็ตัวแปรเนี่ยมาเซตให้มันซะ ส่ง A มา A ก็จะมาเก็บไว้ตรงนี้ ตัวนี้ก็จะกลายเป็น A แทน เนี่ย ตัวนี้ก็เป็น user นี่ ถามว่าตอนนี้เรามีค่า ID ยัง ยังนะ เรายังไม่ได้ ID มาเลยนะ ฉะนั้นก็ต้องรับ ID มาด้วยครับ ก็เป็น ตัวแปร ID เท่ากับ post ด้วย ID นะครับ รับ ID นะ นี้นะครับ แต่ตอนที่เราส่งมาเนี่ย เรายังไม่ส่ง ID มานะ เราส่งมาแค่ msg กับ user ฉะนั้นให้เรากลับไปที่ไฟล์ edit 1 ก่อน แล้วเราจะส่ง ID มานะครับ โอเคนะ กลับไปที่ edit 1 ครับ เราจะเริ่มส่ง ID มาด้วยนะครับ enter ลงมาตรงนี้นะ บรรทัดที่ 22 เราจะเพิ่ม field ID นะครับ ตอนนี้เราส่งแค่ msg และ user ยังไม่มี ID ฉะนั้นเวลาเรารับอ่ะ มันไม่มีค่าแน่นอนนะครับ ต้องแนบ ID ให้มันด้วย ก็ใส่เป็น input type ไม่ใช่ type text แล้วนะ type text แล้วถูกแล้ว เอ๊ะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงผมลืม type hidden นะครับโอเค hidden หมายว่าเราจะซ่อนมันเอาไว้ คือเราไม่ต้องโชว์ ID นะครับ แล้วก็ name เท่ากับอะไร id เนาะ และค่าของมันนะครับ ค่านะ ค่าผมก็ก๊อปตัวนี้เลย แต่เปลี่ยนจาก user เป็น id แทนนะครับ ถ้า type เป็น type hidden นะครับ มันจะไม่แสดงค่า แต่ถ้าเป็น type text มันจะแสดงค่านะครับ ให้ทุกคนไป พอเราพิมพ์หน้า edit 1เสร็จนะ ลอง refresh ดูครับ ตอนนี้เราเปิดแท็กตัว input ที่มีชื่อว่า id เอาไว้ถูกไหม แต่ทำไมมันไม่โชว์อ่ะ เพราะ type ของมันเป็น hidden ครับ hidden คือซ่อนเอาไว้ คือจะไม่โชว์ แต่ค่าที่ส่งไปส่งนะ เมื่อเรากดโค้ดตรงนี้ มันจะส่งมาที่ edit 2 ได้นะครับ เพียงแต่เราไม่ต้องโชว์มันครับ id ถ้าเกิดไม่ส่ง id เกิดอะไรขึ้นสอน ถ้าเราไม่ส่ง id ตรงนี้มาเกิดอะไรขึ้น ถ้าไม่ส่ง id มา id ก็จะไม่มาครับ แล้ว id ไม่มาทำไงอ่ะ ก็อัปเดตไม่ได้ เออ โอเค ตอนนี้เราส่ง id มาหน้า 2 ได้แล้ว ต่อนะ เราก็พิมพ์เลยครับ หรือ copy มาจากหน้า delete ก็ได้ครับ copy เลยนะ กด Ctrl C ตรงนี้นะครับ Ctrl C นะ แล้วก็มาวาง คือมันใช้คำสั่งเดิมนั่นแหละ เราก็บอกว่า update success นะครับ แค่นี้ก็น่าจะอัปเดตได้แล้วนะครับ ลองดู ก็มาที่ ตรงนี้นะครับ หน้า select นะ กด edit เปลี่ยนชื่อใหม่เป็น A 3 ตัว กด post อัปเดตเรียบร้อย ถ้าเรามาดูใหม่นะ มาดูที่ select แล้ว refresh ดูเห็นไหม ก็จะเป็น A 3 ตัวละ จาก A 1 ตัวเป็น 3 ตัว